สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมา ดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเพดานรถยนต์นะครับ ก็พอดี ผมอยากจะเปลี่ยนหลอดไฟเพดานในรถยนต์ ซึ่ง ที่มันติดมาจากโรงงานนะมันไม่ค่อยสว่างครับ ผมอยากได้ให้มันสว่างขึ้น แล้วก็ อยากเปลี่ยนเป็นแบบหลอดสีขาวด้วยครับ ก็เลย ว่าเดี๋ยวจะลองทำแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับว่าทำเองง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ ราคาหลอดไฟสั่งซื้อจากเว็บ Shopee เนี่ยครับก็ไม่แพงด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็มา เข้าเว็บ Shopee นะครับ ก็ ค้นหาครับคำว่าหลอดไฟเพดานรถยนต์ LED นะครับเนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มีให้เลือกหลายร้านเลยนะครับ ก็เลือกดูนะครับ ตามที่เราอยากจะซื้อนะครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูอันนี้นะครับ ก็จะมี หลอดไฟมันก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับ 4 ขนาดนะครับ หลักๆก็คือ มี 31 36 39 41มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สี แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ อย่างร้านนี้นะครับ ก็มีสีขาว สีฟ้า สีอบอุ่น อันนี้ก็เป็นสีเหลืองๆครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็สั่ง สีขาวนะครับรถผมก็ ใช้หลอดไฟ 2 ขนาดนะครับ ตรงห้องโดยสารจะเป็น 36 ตรง คนขับจะเป็น 31มิลลิเมตรนะครับเนี่ยก็แล้วแต่ครับ ใครอยากจะ ใช้สีไหนขนาดไหนก็แล้วแต่รถของใครนะครับ แต่วิธีการเปลี่ยนการอะไรก็เหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ 16 บาท 18 บาทเนี่ยประมาณนี้ครับ ใหญ่สุดก็ 19 บาทเองนะครับ อันนี้ก็คือเราเลือกเองได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ 4 ขนาดนะครับ อย่างร้านนี้ก็มีสีขาวอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมีสีขาวอย่างเดียว ครับ นะครับ หลอดก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะทุกร้านนะครับ มีให้เลือกขนาด เราก็ต้องไปแกะในรถเรามาดูก่อนนะครับ ว่าของเราใช้ขนาดไหน จะใช้สีอะไรเราก็เลือกเอาได้นะครับ เนี่ยก็ถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานมาครับ ไฟมันก็จะสว่างประมาณแบบนี้ครับเพิ่งผมว่ามัน ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็เลยอยากจะเปลี่ยนครับ เป็นแบบหลอด LED นะครับ เนี่ยครับเขาก็เปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเปลี่ยนก็สว่างประมาณนี้ นะครับ ขนาดมาตรฐานความกว้างมัน 14 มิลอยู่แล้วครับ แต่ความยาวแต่ละคันแต่ละจุดอ่ะมันจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องไปแกะมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีการแกะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับสีแล้วแต่ชอบเลยครับ อยากได้สีไหนก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็สั่งอันนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับ นี่ก็เราก็ได้ของมาแล้วนะครับ ก็เป็นหลอด LED นะครับ ตรงนี้ผมสั่งมา 3 อันนะครับ ก็ 3 ไซส์ครับไอตัวเล็กนี่ก็คือเป็นแบบ ไม่มีครีบระบายความร้อนด้านหลังนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวนะครับ 31 กับ 36 นะครับ มีครีบอลูมิเนียมระบายความร้อนด้านหลังนะครับ ก็จะดีกว่าหน่อย ซึ่งแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดนานนะมันก็ไม่ได้ร้อนมากครับ ก็ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้ามีก็ดีกว่านะครับ เรามาลองแกะกันเลยนะครับ ก็คือใช้ไขควงอันเล็กๆนะครับ ไขควงเช็คไฟนะครับ มาแงะตรงร่องของมันนะครับ ก็ค่อยๆดึงออกเนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครกลัวเป็นรอยก็เอาผ้ามาหุ้มไขควงไว้หน่อยนะครับ หลอดของเดิมก็จะเป็นหลอดแก้วแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเราปิดไฟก่อนนะครับไม่งั้นหลอดมันจะร้อนนะครับ แล้วค่อยมาทำนะครับ ตอนเราออกก็ง่ายๆครับ ก็ เอามือง้างออกแล้วก็ ดึงออกได้เลยนะครับ ซึ่ง ร่องฝั่งหนึ่งมันจะเป็นรูกลมๆนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาปลายด้านหนึ่งยัดเข้าไปอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นร่อง ซึ่งตรงเนี้ย เราสามารถ ง้างออกได้ครับ เนี่ยครับก็คือหลอดแก้วที่เราถอดมานะครับ ก็จะมี2ไซส์นะครับ ส่วนตอนเราใส่กลับเข้าไปครับ ก็คือง่ายๆครับ ก็คือเอามือหนึ่งจับหลอดเอาไว้นะครับ นี่มันจะ ต้องใช้แรงดันหน่อยครับ ก็คือเราต้องเอามือซ้ายเราเนี่ยครับที่กดมาไว้ตรงหัวครับ จะได้มีแรงช่วยดันนะครับ ถ้าไว้ปลายๆมันจะดันไม่ลงนะครับ เนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองเปิดหลอดไฟดู นะครับ ก็ถ้าใช้ได้แล้วก็ปิดฝาก็คือ ดันเข้าไปตามร่องเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะดังแก๊กแก๊กเนี่ยครับ ก็โอเคเรียบร้อย ลองเปิดไฟดูก็ใช้ได้ครับ ก็สว่างขึ้นเยอะเลยครับทีนี้ก็เพื่อนๆก็ลองทำเองกันได้ครับ หลอดไฟ10กว่าบาท ได้ไฟสว่างขึ้น ถูกใจครับง่ายๆครับ